ไนี่ยจะเห็นว่าของแท้นีลยไสฟ์สด้เดลอยเนาะรเนี่หลักเกาเขาก็ร่าก้ากันยมั้งทำไมมันทำไมทำกอย่างหลักเกามันเลือกมันเลือกปฏิบัติัดออีกนิดนึงอีกนนึอีกนึงแกแล้วแกแล้วึงแล้ว ยตรงที่คุณอยู่แค่นอนแคนอนไมาลไมาบอลมไม่หลายหลาดมโอ้คนาอคุณทปีนี่งแหละแบบไปใส่แล้วเหงาะยอีกนะอาบมาเว่ห้ามวนบแมนมีคนได้ไหมนว่ะรเอีู่ ดี๋ยวบอกงไปเล่่มาไปเล่นงไปหันกับพไปแล้วแต่กีรถไปเหรอลงไปเล่นกไลงไปท่าลงไปท่าเดี๋ยวไปเจอกันยูลุมเอาเป็นกุมเก่าอ่ะกุมเก่าที่น <Mm ี่อ้ากุมเก่าคนต้องยูลุงเซนตดีกว ุมเก่านี่นะไปไหลงไปหาครับเออแล้วก็ไปพร้อมก,กันเลยได้นเขาเขียมเครื่งแล,แล้วปล่มเอือน้พวกินข้าวกกินข้าอะนั่นน่ะน่า,าัวขาอ่ะมันกินพวกกูนี่ว่ะอะไรวกกินข้าล่ะดูนี้กกลับพวกมันดีกว่านั่งน,นั่งนั่ ไปท้ายกลุ่มปะไปลุ้มไปเลยปะไปยังไม่ยังยังช่างมึงท้ายห้องดิ่เนี่ยตังเดี๋ยวก็ยังลงไปลุ้มนี่เลยเด้อเฮียไปออกทางนี้ ไม่อยางปูพนังไม่อยางปูพนังแล้วตอนนี้กำลังจะไปเล่นตาดต้นตอบันนี้ <c oughs> ลงมาแล้ววหรอ ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นี่เด้อตอนนี้กำลังลงฟูกะนังอยู่ตอนนี้จะไปเล่นตากโซน

ง่จะนนเ,เลอเหใลายแล้วเองมงคบมันของเขาอยู่ได้ไขอสัมภาษณ์เนี่ยอยังไหสัมภาพขาจะปวดขาจะปวด,ดเจ็บตีนเว้ย บอกเลยบอกาบติดติดติติดติติดติดติดย้ดนิ่ติดงิ่ติด่ิดติดติดต่ติดน้อยเลยนดติดติดติดกิดต่ดติดติิด่ิดติดติิดติดติดติดดติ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 ดนดินีิยหลด่ เฮ้นำนำหน้าดูนี่จะจายเป็นเหี้ยหลงอ่ะเดี๋ยวมานำก่อนนำไว้ลยะอัวทายของเขาไปอย่ง ลงบ้านลงกลับไปทางลานแคมปิง้งบอกเออไปทางนัน้นเลยแต่กูบ,บุ้งหังทางเนยอ่ะขันมาลงทางเก่าน,นี่หูวทางอยู่ลานแคมปิ้งเก่าแล้อ,อยู่มีม <laughs> มขั้นรถนะมาจับละบุ้งมากเกือบขาพิก สัน <Ooh>, นี่เลยสภาพทางขึ้นทางขึ้นภูพนงังแต่ตอนนี้กำลังลงนะตอนนี้ แมนไทยชีไปขึ้นพูพานะเอแอมนไทยชีไปขึ้นพูผาดางแมนต้องมาได้มาซ้อมอยู่พูผานางก่อนเนาะ กหกเนตลอดเลยตลอดเลยอีกเลยเลยจะกีนทีจะงนดีประมาณสิห้านาทีอแมนตอนขึนได้เต่ตะลงนี่ประมาณหนาทีเตดตัวเขานะไปาบเข้าไปเบื้องในนะโอเค Cảm ơn các bạn đã theo dõi và hãy subscribe cho kênh Ghiền Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn กำลังลงเห็นแล้วเห็นแล้วเี่นแล้ว่าไปสาวเห็นว่คือว่าคนเริ่มหลายไปทีถักแต่งเยียกประจำมาปีปีเบื้อนเบื้อนเพื่อนถ้าพรเลยไม่หิ้งพวกกันทำาเลยทำลน้บายเช้าการลุ่เหนียว่าสบายกว่าขึ้นมันไม่ได้ใช้เฮี้ยงหลายนี่เป็นยางเลยจะลงลงลง มาเเนืออกแช่ว่าหนาเกือบน่ช่ช่มันหน่อยู่มันพ่แงอยู่ยังบบมีได้แฟนนะต้นไว้เกี่ยวไม่ตนไปต้นเหี่ยงก่นี่ยาน่านี่นี่นี่เห็นคือเขาไปประดับเนื่อหรือยังนี่ลนประดับันประดับ เลวมาถึงเนตงงวะประมาไปเล่นตาแล้วเค่อยกลับหันประมาณหนึ่งโมนึ่งโแมนได้เล่นที่ไหบาท่ไปอาบน้ำอยู่อไปเล่นน้ำยงหันเงียงเี้นั่นได้ป่ะนะอาบแห้งเลยร้อนร้อ จเธมันรอนไฟไฟไหมเมันร้อ้ลง,ลงอ,ลงด,องด,ดียมัม,มเอ้องียบสเาโมงมตงกลับไปเล่นตาจักสงหนึันะน,นะโอเคเครื่องครบขันโมรบแล้วยิ่ยเลยแหละทิาย พ่อทัพจะอยู่ทั้งเงินเลยทึ้งแหงมีกระเป๋าตรงนี้แล้วพวกนั้นเขามาแล้ววะใกล้แล้วใกล้แล้วลงมาลงมาใกล้ฮอดแล้วอีกนิดเดียวพูดสีหูแล้วอ่ะยังยัง นั่นพายจะมาขึ้นคูบานางนี่งตอนนี้วอร์มร่างกายดีๆเนาะมือใหม่อาจจะใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งกับสี่สิบนาทีเดไปเตะพลังผมโตครับจะแบบวันนั้นถูสูแก้วขีดจ่าแล้วเจ้าันนั้นขีดจ่าเจ้าแบบอ๋อไม่ได้แล้วถ้ายึดมั่นในเสียงมากเกินไปแล้วเจอต่อด้านนี้เกิดิี่โตโตขึ้นสมองเลย ้โตขึ <c oughs> ้นมองอจะบ่อกงูงงงนะทเพ่ให้เจ้านะโอ้กูไม่ได้เอาม้งแดงนะไไขอบคุณมกคไม่เอาแล้วนุงเสื้อครับนึงตัวนี้ลายจ้ามนะโอ้กูไม่เอาเอาบินทีเลยไปเดี๋ยวไปบิได้ห่อนไหลเด้บิได้เมื่อยไหลนอเดี๋ยวถ้าเขาไปนึงก็บอกา

ว่าลงมไปให้คุณขึ้นเลยลงมันก็ไปว่าเลยเนาะอันหนึ่งขึ้นตัวหนึ่งลงแล้วลงละวใจลงเลยนะบอกเลยาสิเห็นสูงลายนะยิ่งสูงเด้อแล้วก็บอกสิไปเห็นอยู่ออสเตรเลียโตนะเห็นสูงลุงเพราะแม่ยิ่งภูมิใจยาดิสั่นสีแดงหยุดดูยุดดูลำบากกูที่ขายเลยเห็นสูงๆเด้อลูกเจีงเฉได้เค็ดเรียกสูงสูงเรียกอยู่ข้างล่างเหมือนกันเลย สูงพ <c oughs> อพะล่ะห <c oughs> กไบจีกรรมกรแมนอ่ะเริ่มมันมจะเป็นกรมกรมกรแมนอะไล้วไงวะ

ตอนนี้ข้าวเจ้านาะาจจะฮอตบินพูแล้วตอนนี้ลงงเลี้ยวขวอเลี้ยวขวาเลยไปทางก้าเลี้ยวขวาเลยเลี้ยวข้อเราไปทางลานเลี้ยวขวอลงมานีหละแม่นไปลานแคมปิ้งถ้าเราไปเสื้อแล้วแม่นอันขึ้นมาทางตัวนะฮะ แไปเลยอย่อยยุดถึงคารร่เลยเนาะมอมไม่มีทนาร์โรไปเลยเร่งเง